เน้น อ้าวไหวไป อ้าวเน้นธันวาไหวไหมเน้นธันวา ไหวไม่ไหว ปัจจัยนะครับปัจจัยนะครับอย่าไปนั่นนะครับเพราะว่าจะเป็นบาปนะครับเพราะว่าเรา ลงประชามติแล้วคือว่าเราส่วนกลางนะครับ ใครเก็บไว้แม้1 บาทถือว่าได้ทำบาปนะครับ เรื่องของปัจจัยนะครับ เอารวมส่วนกลางไว้นะครับ จะมีความผิดในการยักยอกทรัพย์นะครับ
เห็นบาทปัจจัยบนข้างหน้าไหมครับ ทองครับขันเงินขันทอง
ใจนะก็06 2 ปัจจัย
268 61 73มากๆครับผม
ถังล่วงครับ
ให้บวชเนรบ้าง
บอกกันนะยังบวชอยู่เนี่ย
บอกบวชไม่ยอมบวชจ้ะ คือบวชพระที่เดียวบอกงั้น
เดี๋ยวพัดทีเดียวเลย
ไก่บวชพระใหญ่4 ปีได้ก็ได้บวชบวชละเน้นแล้วนะ แล้วพี่นาไปตั้งโน่น ที่ได้พอเดินขบวนบ่พอตั้งโอ้ถนนรั้วเน้น
2 0106 2
หาว่าไง06คงจะไกลแล้วกำลัง01รับไม่ได้
ที่โค้งนี่ก็มีญาติโยมมารออยู่ข้างทางหลายเจ้าอยู่
ส่งโค้งว.1ที่ใด
ทางโค้งที่เลย ตรงโค้งยถาเนี่ยตรง สะพาน
งั้นบอกให้6000สักครู่เดี๋ยวจะไป
ตรงมาสองตรง ขนาดข้างนี้หน่อยครับเพราะว่าน้ำเยอะ
ไปเที่ยวไปลูกศิษย์เนนก็ได้ เที่ยวมาเที่ยวสงกรานต์เหรอ
ยังไม่รู้ใส่เราไม่รู้ว่าใส่ไปแล้วอ่ะ ใส่เยอะเลยลืมแบ่งกันนั่น
ไม่เป็นไรเหมือนกันโยมอานิสงส์เหมือนกัน
เน้นใหญ่ๆก่อน ใส่องค์น้อยหลัง
ไม่เป็นไร
เขาให้เขา ถุงปุ๋ย รถก็ยังไม่เข้ามาเลย
ขอถุงปุ๋ยหน่อยครับขอถุงปุ๋ยหน่อยครับข้างหน้าหมดแล้วครับขอให้รถ ที่ใส่เสบียงเข้ามาด้านในเลยครับ
บอกเน้นไปบอกถ้าได้เยอะก็แบ่งกันนะ
ไปมันเข้าไปครับผม
เต็มแล้ว รถก็บอกเข้ามาเลยโอ้ตายห่า
อะไร
เอาถุงใส่ถ้าเป็นถุงใส่ไปเลย
วัน
จะดังแล้วบ้านเนินคอเดี๋ยวไป ใส่ใน YouTube เลย
เอางั้นเนี่ย
เอาจริงๆอะดิ เอาไปหลายบ้านแล้ว
เหรอ ใส่ไปหน้า
เอาเทเลย
เอารับพรรับพร
วาทานาสีลิสเนจังโอตาปจายโนจตารโอธรรมาวาทันติอายุวโนสุขังภาลัง
ดาวดาวสองดาวสองดาว
เอามาเป็นโค้ง
เดี๋ยวข้าวเจ้าข้าวสวยใส่ข้างหลังเลยโยมแต่รับพรรับพรทีเดียวยุงท้าย รับพรทีเดียว
ดูสิลูกเดียว
ข้างหลังเป็นข้าวสุกนะข้าวสารเหลือเหรอใส่ไปเลยใส่นู่นเลยให้โยมไปเลย
ใส่ตรงไหนเนี่ย
นู่นน่ะถุงปุ๋ย
ข้าวสารถุงปุ๋ยที่มีถุงปุ๋ยนู่นน่ะ
ใส่ถุงรถนี่ก็ได้หลาน
ใส่รถนี่ก็ได้
ได้นะ
แล้วนี่ชื่ออะไรเนี่ย ฮะ ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรต้าบอก
ชื่ออะไรต้าเหรอชื่อต้าเหรอต้าเป็นลูกศิษย์เณรเปล่า
1 2ครับ
เอาเดี๋ยวรับพรเลยนะครับใส่เสร็จแล้วรับพรเลยครับ
ครับสองครับ ไปมาข้างหน้านะครับต้องปุ๋ยครับบาทเต็มเลยครับ ท่านใดบนรถมีถุงปุ๋ยก็ถุงปุ๋ยเดินข้างหน้าเลยครับ
น้ำมันนี่ก็ได้จ้าสอบนี่
ครับเลยแป๊บนึงครับ
ใส่ไม่หมดไม่เป็นไรนะโยมนะมีหม้ออยู่ด้านหลัง มีหม้อข้าวเจ้าข้าวสวยไม่เป็นไรโยมใส่หม้อเลย <laughs> ที่เหลือรวม <laughs> ได้ เอานาครับนาคเข้าไปรับข้าวหน่อย
นาครับหน่อยนาค
เดี๋ยวรับพรนะโยมนะ เท่าไหร่แล้วเนี่ยโยมเนี่ย
80 กว่า
ฮะกว่าเท่าไหร่
87
ฮะ87แล้วโอ้โหแข็งแรงนะแข็งแรงโยมรับพรรับพร
อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจาตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง ภารัง
นั่งลงรับพรเลย
อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจาตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง ภารัง
พับกินของ
เอายืนตรง หันหน้าไปทางโน้น
อย่าไปกินมากนะ กินน้ำมากเดี๋ยวก็จุก เขาเดินด้วยกินไป เดินไปมันจะจุก
จิรายุแก้วปัญญาแก้วกัลยาแก้วกัลยาแล้วนะ นายออนมา อานา
บอกเป็นจานสีด้วยนะ
เขาเจ้าเดี๋ยวใส่ท้ายๆนะโยมนะ เพราะว่า
อันนี้เขาซุกบ่
รับได้เดี๋ยวทางเน้น ทางเน้นบอกโยมด้วยนะ ใส่บาตรพระได้เลยโยมใส่บาตรพระได้เลย บาตรเน้นใส่ไม่ได้เพราะว่า
ใส่ไม่ได้แล้ว
อันนี้บาทใส่เลยใส่ในบาทแล้วเดี๋ยวข้าวสุกปิดท้ายอีกทีรอบนึงนะครับ ข้าวสุกปิดท้ายอีกรอบนึง
ใส่ได้
ข้าวสุกมันข้าวสารไม่ได้หรอ ใส่ได้เฉพาะบาทพระ ใส่ได้เฉพาะบาทพระ ข้าวสารใส่หมดแล้วบาทตัง เน้น ไปผมร้อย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 
เงินเดือนบ่ออก
โอ้ต้องรอเงินเดือนที่
เงินเดือนบ่ออกที่ผู้ช่วยใจ
เดินไปเลยครับเดินไปเลย
เดินไปเลยครับเดินไปเลยครับ
เน้นเดินเลย
เน้นใส่ได้แต่ของแห้ง ของแห้งใส่ได้
เอาของแห้งใส่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวของแห้งใส่เนียนไปเลยของแห้งใส่ยังไงใส่
ใส่
ไม่เป็นไรครับข้าวสุกเดี๋ยวมีรอบปิดท้ายอีกรอบ
ไปแล้ว
ใส่ได้เลยครับของแห้งใส่ได้เลย
รอตั้งนานเลยเทเลยเทเลยหมดแล้ว
หาไม่เจอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเทรวมนะ นี่อะไร เพราะอะไรนี่อะไร